รมเวรที่เราทำไว้ตั้งแต่เมื่อก่อนนั้น เราจะไปทำพิธีตัดด้วยการรดน้ำมนต์พระ หรือไปไหว้วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือจะไปทำพิธีกรรมอันใดเพื่อตัดกรรมตัดเวรที่เราทำไว้แล้วนั้นไม่มีทาง ถ้าหากว่าตัดเวรนั้นพอจะมีทางบ้าง เช่นสมมติว่าเราข้องใจสงสัยว่าเราอาจจะเป็นบาปเป็นกรรม หรือจะมีใครจองกรรมจองเวรเราคอยพยายาม ที่จะแก้แค้นเราอยู่ เรานึกได้ทำบุญกุศลอุทิศส่วนกุศลให้เขา บางทีเขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากเราแล้วเขาได้ดีถึงสุขเขาอาจจะอโหสิกรรมให้เราบ้าง ก็พอที่จะตัดได้แต่เขาไม่ยอมรับอโหสิกรรมก็จนใจเหมือนกัน แต่ว่ากรรมที่เราทำลงไปด้วยกายด้วยวาจา ซึ่งมีจิตใจเป็นผู้ตั้งใจหรือบังคับบงการโดยเจตนาทำลงไปแล้วใครตัดไม่ได้ จะตัดได้ก็ต่อเมื่อบำเพ็ญอรหัตมรรคให้บังเกิดขึ้น สำเร็จอรหันต์ ทิ้งร่างกายสังขารนี้ไปแล้วไม่กลับมาเกิดอีกนั่นแหละจึงจะตัดกรรมได้เด็ดขาด แต่ว่าวิธีการตัดกรรมที่เรามองเห็นได้ชัดๆ ทั้งตัดกรรมด้วยทั้งตัดเวรด้วย ก็คือยุติ หยุด การทำบาปทำกรรมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในเมื่อเราหยุดโดยเด็ดขาดแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นการตัดกรรมตัดเวร